ข้าคืออาเธอร์ ตัวละครจาก King Arthur Legends Rise วันนี้ข้าจะพาเจ้าทุกคนเข้าสู่อาณาจักรเพื่อจะไปดูระบบเกมของ King Arthur Legends Rise กัน ข้าเนี่ยน่าจะนั่งเล่นเกมยาวๆยันเช้าเลยขอไปขออนุญาตเมียก่อนแล้วกัน
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลสีภรรยา
ค่ะ
วันนี้ข้าขออนุญาตไม่นอนกับเจ้า
ทำไม
วันนี้ข้ามีเกมที่ต้องเล่น King Arthur Legends Rise เจ้าอยากจะฟังหน่อยไหม
ได้ค่ะ เอามา
King Arthur Legends Rise เป็นเกมแนว Squad Based Collection เอส อาร์ พี จี หรือ Turn Based จัดทีมต่อสู้สลับโจมตีจากค่าย Netmarble เจ้ารู้จัก Netmarble ไหม
รู้จักค่ะ
เพื่อนๆ จะได้สัมผัสกับงานกราฟิกจากขุมพลัง Unreal Engine ที่โคตรจะสวย ภาพเนี่ยสวยงามมาก และถ้าเล่นในเวอร์ชัน พี ซี เนี่ยคือ very good เนี่ยข้าจะรีวิวให้พวกเจ้าดูในเวอร์ชัน พี ซี แต่ในมือถือก็เล่นได้เหมือนกัน ภาพนี้ไม่แพ้เลย และที่สำคัญรองรับภาษาไทยด้วย เจ้าฟังอยู่ไหม
ได้ค่ะ
เกมนี้เป็นการนำเรื่องราวจากตำนานทั้งหมด และเพิ่มความแฟนตาซีเพื่อทำให้ตัวเกมเนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้น และน่าตื่นเต้นยิ่งขึ้นไปอีก โดยเนื้อเรื่องของเกมจะพาเราร่วมผจญภัยไปกับกษัตริย์อาเธอร์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งคาเมล็อตเจ้ารู้จักกษัตริย์อาเธอร์ไหม
ก็พอจะรู้จักบ้างค่ะ
นี่ถือว่าช่วยกันทำมาหากิน เราจะได้ผจญภัยไปพร้อมกับ Excalibur คู่ใจหรือว่าดาบ Excalibur นั่นแหละ และนักรบเหล่ามากฝีมือจากเผ่าพันธุ์เพื่อกำจัดราชาล็อตผู้ชั่วร้าย และฟื้นฟูคาเมล็อตให้กลับมาเป็นดินแดนสงบสุขดังเดิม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 
มีแอคโคด้วย
คืนนี้ข้าน่าจะนั่งเล่นเกมยาวๆเลยเพราะฉะนั้นเจ้าเข้าใจข้าใช่ไหม
ดีเลยค่ะ
วิลลี่กูดยังไงฝากให้คนดูดาวน์โหลดหน่อยเจ้าพูดหน่อย
ก็ฝากกันดาวน์โหลดเยอะๆนะคะ ลูกค้าจะได้จ้าง
โอเคที่รักแค่นี้แหละค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นระบบเกมเรายังสามารถจัดทีมเหล่านักรบและอัปเกรดพวกเขาให้แข็งแกร่งขึ้นเท่าที่เราจะทำได้สะสมทรัพยากรต่างๆมาซ่อมแซมเมืองคาเมลอตเพื่อปลดล็อกระบบอัปเกรดนักรบต่างๆและนี่คือเมืองคาเมลอตของเราโอ้โหรูปร่างเนี่ยนะครับผมดูทรุดโทรมมากๆคุณผู้ชมเราจะต้องฟื้นฟูเมืองนี้ให้กลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมไปดูระบบเนื้อเรื่องก่อนนะครับอย่างที่บอกไปเกมเป็นแนว turn-based เราไม่จำเป็นจะต้องมานั่งเล่นแบบยุกยิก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 อะไรอย่างนี้ตลอดเราแค่จัดทัพลงไปนะครับผมและเลือกชนะธาตุเกมมีระบบธาตุด้วยคุณผู้ชมผมพาไปดูอย่างตอนนี้เนี่ยบอสเนี่ยนะครับผมเป็นธาตุน้ำครับระบบธาตุจะมีเขียนบอกเลยน้ำชนะไฟไฟชนะลมลมชนะน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนอาวุธนี่อาเธอร์ผมเนี่ยใช้ดาบเป็นดาบไฟอยู่เราจะเปลี่ยนไปเป็นดาบลมอ่า อาวุธเนี่ยนะครับผมมีเรื่องธาตุเข้ามาคุณผู้ชมครับตัวละครพวกนี้เนี่ยนะครับผมจะปลดล็อกนะครับจากการที่เราเล่นโหมดเนื้อเรื่องหรือกาชาซึ่งเดี๋ยวไปกาชากันนะครับขออนุญาตพาคุณผู้ชมมาดูระบบ gameplay ก่อนนะครับ โอเคมีระบบ auto ด้านขวามือและสามารถปรับความเร็วได้คูณสามเลยนะครับคุณผู้ชมสังเกตครับหลังจากที่เรากดท่าแล้วเนี่ยนะครับผมเขาจะให้เราเลือกตัวโจมตีนะครับอย่างบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเราชนะธาตุเราตีชนะธาตุเนี่ย damage มันก็จะแรงมากยิ่งขึ้นคุณผู้ชมตาม turn เลยด้านซ้ายล่างนะครับผมดู turn ด้านล่างเลยนะคุณผู้ชมนะต่อไปจะเป็น King Arthur ของเราครับผมขออนุญาตใช้ ulti เลยละกันนะครับ ว้าว อาวุธเนี่ยนะครับผมเปลี่ยนธาตุไปนะครับผมธาตุโจมตีก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยคุณผู้ชมอย่างอันนี้เป็นพ่อมดนะครับ อืมตีตัวนี้ไปตีภาพสวยไหม ภาพสวยมากคุณผู้ชม เล่นได้ทั้งมือถือและใน พี ซี เลยนะครับเบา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 อย่างเราเป็นธาตุน้ำเราจะไปตีลมเนี่ย damage ก็จะเบาลงอ่ามันมีเรื่องธาตุเข้ามานะครับก็หวดเลยละกันบุ้ม อันนี้เป็นท่าหมู่ครับแช่แข็งได้ด้วยเฟี้ยวก็หวดไปเลยบับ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  อุ้ยปาดาบอย่างเท่ นี่อันนี้เป็น buff ครับแหม เนี่ย อาเธอร์นี่เท่จริงๆคุณผู้ชม โว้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  แรงจังอ่ะ วุบปล่อยน้ำแข็งไปครับลดพลังโจมตีฝั่งตรงข้ามครับคุณผู้ชมครับและโล่กระแทกเข้าไป บุ้ม บุ้ม ตีด้วยโล่ฟาดกันให้หน้าสั่นไปเลย บับบับบับไอตัวนี้เหมือนเป็น assassin คุณผู้ชมโจมตีระยะประชิดนะครับแล้วหวดเข้าไปต่อบับบับ อืมเบา อันนี้เป็นท่าฮิวหมูนะครับ อ่าตัวนี้ไม่แจกนะคุณผู้ชมนะตัวฮิวเนี่ยนะครับมีแจกเลยเล่นตามเนื้อเรื่องไปเลยอืม อืมทั้งเสียงและภาพมันหนักแน่นได้ใจจริงจริงไอ้ ไอ้ ประมาณนี้นะครับอุ้ยอันนี้บอสอันนี้บอสบอสมีสอง wave แต่ถ้าเราแบบ อยากจะเล่นชิวๆผ่านด่านมาแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเราสามารถ auto ได้แบบที่ผมบอกครับกดที่มุมขวา auto เนี่ยเราจะปรับเป็นคูณสามก็ได้นะครับแต่ผมอยากให้คุณผู้ชมดูกราฟิกที่สวยงามของเกมนี้ก่อนนะวับวับดูแม่งฟันแต่ละทีเสียงนี่แบบ อือหืออือหืออือ อืออือเอเราปรับความเร็วได้ครับดูมันจะจิ๊ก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 เลย เล่นเพลินๆนะครับแป๊บเดียวเนี่ย เผาเวลาเร็วไปเหมือนกันนะครับใครที่ชอบเกมแนว turn-based และภาพอย่างเงี้ยคือ ไม่อยากให้พลาดเลยนะโอ้โหนี่ buff ครับบุบ เออบับบับ บับบับผมชอบตรงนี้ที่สุดเลยชอบมากนะครับในเนื้อเรื่องเนี่ยเพื่อนๆจะได้พบกับ เอ็น พี ซี มากมายครับไม่ว่าจะเป็นมิตรหรือว่าศัตรูถ้าเพื่อนๆทำภารกิจหรือช่วยเหลือพวกเขาสำเร็จเนี่ยก็จะได้รับรางวัลตอบแทนเช่นพวกไอเทมสวมใส่เครื่องประดับหรือแม้กระทั่งได้ เอ็น พี ซี คนนั้นมาเป็นพวกเลยตัวละครได้ฟรีไม่ใช่ว่าจะไม่เก่งนะโดยตลอดการเดินทางเนี่ยเราจะได้เจอกับเหตุการณ์ประหลาดประหลาดรวมถึงการแก้ไขปริศนาหาเบาะแสที่จะทำให้เราเนี่ยอินไปกับเนื้อเรื่องและลุ้นว่าต่อไปเนี่ยเราจะพบเจอกับอะไรและที่สำคัญเนี่ยไอเทมต่างๆนอกจากจะได้รับจากการเดินทางภายในเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยเพื่อนๆยังจะได้รับไอเทมจากเส้นทางแห่งเกียรติยศที่จะปลดล็อกจากการเคลียร์เนื้อเรื่องใน part ต่างๆหรือภารกิจเสริมบอกเลยว่าไอเทมเหล่านี้เนี่ยมีทั้งอุปกรณ์สวมใส่วัตถุดิบสำหรับสร้าง artifact และตั๋วอัญเชิญฮีโร่ระดับหายากหรือตำนานอีกด้วยการฟาร์มของในเกมนี้ก็สำคัญเหมือนกันเวลาเราเล่นโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยนะครับผมเราจะได้ไอเทมมาใส่ตัวละครของเราแต่ถ้าเราอยากจะพัฒนาตัวละครของเราเราต้องเข้าสู่ dungeon เติบโตคุณผู้ชมไอหมูยักษ์ตัวนี้เลยนะครับผมเพิ่งไปจัดไอหมูยักษ์เลเวลหนึ่งมาตอนนี้เรากำลังจะเข้าเลเวลสองคุณผู้ชมของเนี่ยจะ drop เป็นเม็ดด้านล่างเม็ดอันนี้เอาไว้พัฒนาตัวละครของเราครับผมเข้าเวลสองเลยอันนี้เป็นหน้าต่างนะครับผมไอเทมที่เราใส่ให้ตัวละครนะคุณผู้ชมเกมออกแบบมาให้ใช้ง่ายเล่นง่ายนะครับเพียงแค่กดติดตั้งอัตโนมัติแค่นี้ เขาจะเอาไอเทมที่เรามีเนี่ยมาใส่ให้เลยนะครับแล้วไม่ต้องกลัวจะไปแย่งตัวอื่นถ้าไอเทมไม่พอก็จะไม่ใส่นะครับอย่างที่ผมบอกครับตัวนี้เป็นตัวอวยผมผมจะใส่ไอเทมให้แน่นนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต่อสู้เลยครับ ดูฉากเปิดตัว นี่หมูข้าง หมูข้าง เพนเวียตอสูรปัตภีตัวผู้ เอาล่ะนี่ผม auto ไว้นะคุณผู้ชมนะครับ ว้าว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  เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเอา auto ออกก่อนใจเย็นอุ้ยอุ้ยอุ้ยสักครู่หนึ่งแล้วกันให้คุณผู้ชมเห็นแบบเน้นๆนะครับ โอเคนี่นี่ตัวนี้เป็นตัวฮิวนะครับผมตีแล้วก็ฮิวด้วยนะครับตอนนี้เรายังติดโล่ของเพนเวียตอยู่นะครับ ก็ตีเข้าไปเลยครับตีให้โล่แตกก่อนคุณผู้ชมตอนนี้ แตกแล้วครับม่านป้องกันแตกแล้วต่อไปลูกรักเราเฉิดปับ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  เลือดแม่งเลือดแม่งลดเบาเบาคุณผู้ชมมาแล้ว ปั๊บว้าว เอาแล้วเว้ย โอ้ยคุณผู้ชมดูท่ามันดิเชื่อไหวไหมเนี่ย ฮิวไปก่อนเบาๆไปก่อนฮิวไปก่อนเนี่ยอาเธอร์เดี๋ยวอาเธอร์จะตุยนะครับหัวไป บ๊อบ เบาๆเบาๆนะท่านี้เบาๆตีไปลูกโจมตีไปบับบับบับปาดาบไปครับสวยงาม และอาเธอร์ซัดอีกทีหนึ่ง เออ อุ้ยโอ้โหโอ้โห เบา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 แม่งเอ้ยเดี๋ยวจับแม่งทอดเลย <laughs> นี่เกตเกตด้านล่างนะครับผมพลังงานครับถ้าเราใช้ท่าเยอะเนี่ยนะครับตัวอื่นก็จะไม่ได้ใช้ท่านะคุณผู้ชมเนี่ยเราก็เน้นแบบตีธรรมดาไปก่อนเก็บเกตครับเก็บเกตไว้ก่อนนะตอนนี้เก็บก่อนยังไม่ใช้ยังไม่ใช้เกตเต็มแล้วยังไม่ใช้ยังไม่ต้องรีบบับบับสวยงาม ต่อไปตาบักหมูครับ มาแล้วคุณผู้ชมโอ้โหโอ้โห เออ เบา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 ผมขออนุญาตบัฟให้กับทีมเราก่อนนะครับตอนนี้ครับ โอ้โหนี่ตัวซับชั้นดีเลยคุณผู้ชม หลังจากนั้นครับ โล่มาก่อน บับมาตอนนี้เราต้องพยายามตีทลายโล่ไอ้หมูนี่ก่อนนะครับคุณผู้ชมต้องเน้นท่าหนึ่งไปก่อนนะครับตีให้ม่านมันแตกครับบับบับบับ โอ้โหจะไหวไหมเนี่ย ขออนุญาตบัฟกันอีกสักรอบครับคุณผู้ชมครับกระแทกหมูเข้าไปบับโอเคม่านแตกแล้วมึง มึงกะตัวแตกตามม่านเลย เออแล้วหวดซ้ำมันไปที่เดิม โอ้โหดูมันโดดทีใจผมหายแวบเลยคุณผู้ชม ขออนุญาต auto เลยครับปรับความเร็วด้วยอ่าเร่ง speed กันหน่อย เบาเบาเบานี่นะสำหรับคนที่เล่นเรื่อยๆอาจจะแบบไม่ได้มีเวลามาดูจอตลอดเนี่ยระบบออแม่งตายแล้วฝั่งผมจะตายแล้ว ระบบ auto เนี่ยจะช่วยเราได้เยอะมากคุณผู้ชมเพียงแค่เราจัดตัวลงไปจัด comp ลงไปให้มันแบบให้มันดีอะนะครับ buff ไปก่อนไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะตัวนี้ผมไม่เคยลงเลเวลสองเลยนะครับลงแค่เลเวลหนึ่ง ชิดพายตายหมดเลย โอ้ ไม่ไหวไม่ไหวครับเหลือตัวอวยผมนะครับแต่ไม่พอคุณผู้ชม ไม่พอครับไอหมูเอาผมไม่ได้นะฮะจะหมูโดนหมู ถ้าเราไม่ไหวแบบนี้เราก็แค่หาตัวละครมาเพิ่มคุณผู้ชมครับ แน่นอนระบบกาชาเป็นสิ่งที่สำคัญมันดีต่อใจจริงๆนะครับกาชาเนี่ยมีหลายตู้ให้เราได้เลือกนะครับอันเนอด้านล่างเนี่ยจะเป็นพวกอาวุธนะจะเป็นของอาวุธต่างๆและนะครับผมเราต้องมีเหรียญนะถึงจะเปิดได้นะครับวันนี้ผมเตรียมเพชรมาประมาณ สี่พันแปดร้อย ไม่ได้เยอะอะไรมากเราจะมาหาเมอร์ลินกันคุณผู้ชมครับแล้วก็เรามีเหรียญนี่อยู่สิบอันนะครับผมเปิดได้สิบครั้งแบบเล็กๆน้อยๆนะครับคือ กาชาเป็นมันไม่อยากจะไปเน้นอะไรเยอะผมอยากให้คุณผู้ชมเห็น gameplay อยากอุ๊ย อยากให้รู้ว่าสายฟรีเนี่ยอยู่ได้ ระดับ Excalibur แบบนี้ อุ้ยมีสีทอง สีทองนี้ได้ลุ้นหรือเปล่านะครับโอ้ยตัวนี้เหมือนโลกิเลยว้าวตัวใหม่ๆคุณผู้ชมตัวใหม่ๆครับ ดูหน้าก็รู้ว่ามึงไม่เก่งมึงเป็นลูกกระจอกเขาใช่ไหมเนี่ย โอ้ยได้อาเธอร์เว้ย อ่ะตัวนี้เรามีแล้วนะครับ อยากเห็นสีทองอ่ะนี่นักงู ว่ากันว่าการแก้แค้นก็เหมือนกับการขุดหลุมศพโอ้โห ตรงนี้อย่างเท่ ตรงนี้คือเฟี้ยวเลย เฟี้ยวจัด ตรงนี้น่าจะเป็นสีทองมาอ่านี่ระดับตำนานนี่เองขออนุญาตเปิดหาพ่อมดเมอร์ลินสักเล็กน้อยคุณผู้ชมครับ เปิดสวยๆด้วยสิบโลก่อนเลยครับ ฟิง ดูหน้ากาชา ดูก็รู้ว่าเกลือ ดูก็รู้ว่าเกลือ แม่งไม่มีสีทองมาสักอันไปกันต่อคือเราหาเมอร์ลินก็จริงครับผมแต่ว่าในโลเนี่ยก็มีโอกาสได้ตัวอื่นที่เรายังไม่มีนะครับ แต่ผมโอ๊ย ทอง ทองทองแบบนี้ทองแบบนี้ ความโลภจะกลับมาหลอกหลอนเจ้าว้าว ดาบคู่กูโรก เชื่ออะไรอ่ะเจ้าเชื่ออะไร คาลิซินคุณผู้ชมครับก็ไปอีกสักดอกเลยละกัน เอาหน่อยขออีกทองหนึ่ง โอ้ยกิบจัดเลยโอ้ หมดแล้วเนี่ยเพชรกูไอเวนแต่เราก็ยังได้ตัวใหม่มาคุณผู้ชมครับแจมแจมอันนี้เป็นหน้าต่างฮีโร่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูตัวใหม่ก่อนอันนี้ไม่ค่อยเห่อะเท่าไหร่นะครับมอร์แกนครับเราพัฒนามอร์แกนเลยได้ไหมอ๋อมอร์แกนต้องเลเวลสิบก่อนนะครับผมถึงจะพัฒนาได้นะครับงั้นก็พัฒนาตัวอวยก่อนเลยละกัน นี่คือตัวอวยผมเลยเคน้องเคถ้าเราอยากจะปลดล็อกดาวต่อไปเนี่ยก็ต้องไปฟาร์มเพิ่มนะคุณผู้ชมอันนี้โอ้มันมีบอกเลยให้เราไปฟาร์มที่ไหนเยี่ยมก็ใส่เลยของใหม่ๆนี่มีแค่ไหนใส่แค่นั้นไปก่อนไหนๆเราก็ได้น้องมอร์แกนมาใหม่แล้วนะครับก็เพิ่มเลเวลให้น้องเลยละกันถือว่าเป็นตัวอวย ขออนุญาตไปเลยครับใช้น้ำยาเลยครับและเราก็ เพิ่มดาวให้น้องเลยฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าน้องเนี่ยเก่งมากแค่ไหนอันนี้เรายังไม่มีนะหาได้จากไหนก็จากไอหมูตัวเมื่อกี้นั่นแหละคุณผู้ชม และตอนนี้กูมีตัวใหม่มาละขออนุญาตเอาน้องฮิวออกก่อนนะครับผมและเพิ่มเข้ามาครับ พลังนี่เพิ่มขึ้นเลยคุณผู้ชมไอตัวนี้ได้ใช้ไหมเนี่ยไหนอยากจะเอาตัวใหม่เข้ามาแทนที่ไหนดูพลังหน่อยดิว่าเป็นอย่างไรเอ่อหุยหุยอันนี้น้อยอันนี้น้อยแต่ถ้าตัวใหม่เข้ามาพลังก็ล้นเหลืออยู่เลก้าอยู่ ขออนุญาตใส่เลย ใส่แทนได้ปะใส่แทนใส่แทนใส่แทนนี่ขโมยขโมยมาใส่เลยคุณผู้ชมครับเปลี่ยนตัวโอเคไม่มีแล้วนะเราต้องไปฟาร์มหมดในเรื่องเพิ่มเติมนะครับไอ้บักหมู กูขอล้างแค้นมึงรอบหนึ่งดิ อ่ะแต่เลเวลมันเยอะคุณผู้ชมแต่เมื่อกี้เราก็เกือบไหวนะ เมื่อกี้เรายังเกือบไหวเลยรอบนี้เราอาจจะไหวก็ได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูท่าน้องคนใหม่แบบเต็มๆนะครับ ท่าหนึ่งจะเป็นวิชาเพลงดาบของนักฆ่าขอดูวิชาเพลงดาบหน่อย บับบับ บับนี่มีกระโดดเตะทีหนึ่งเฮ้ยสายแก่ใจกูยิ่งนักจริงๆเราใช้ท่านี้ได้เลยครับ เพราะว่าเกรดเรามันเต็มที่ห้านะคุณผู้ชมเนาะนี่ม่านแตกเลยคุณผู้ชมสวยงาม ใจเย็นก่อนเราไหวเราชิวคุณผู้ชมนี่ตัวใหม่เลยครับ นี่มอร์แกนโอ้โหยิงลูกไฟเป็นนักเวทอันนี้ตัวอวยเรา บับบับบับ ผมว่าไหวชิวตาเนี้ยนี่พูดเลย อันตีได้ไหม บับบับบับ เขี้ยวแทบแตก ขออนุญาต auto โอ้ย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 แรงจังอ่ะ บับโอ้ยชิบมอร์แกนก็ตีแรงนะคุณผู้ชม ตอนนี้ต้องกระหน่ำ กระหน่ำกระหน่ำเข้าไป โอ้จะตายเอาจะตายเอาเราไม่มีตัวฮิวเลยไงคือเราใส่ตัว damage มาทุกตัวเลยไม่ใส่ตัวฮิวมาเลยใจถึงพึ่งตื่นเคยได้ยินคำนี้ไหมเอาล่ะทะลุครึ่งหลอด แต่ม่านไอ้ไอ้ไอ้ม่านนี่ใหม่อะคุณผู้ชม แรงจังกูจะตายหาก่อนนะเนี่ยก่อนที่ม่านจะแตกเดี๋ยวกูแตกก่อนม่าน ม่านแตกแล้วครับตอนนี้ครับบับสวยงาม แล้วโจมตีมา ตัวเดียวแตกไปแล้วหนึ่งตัวครับ บัม ไหวไหม King Arthur ฟาดไป บับบับ บับบับบับ อุ้ยอุ้ยหนาอยู่ยังหนาอยู่ปิดเกมได้ไหม เออเอออีกทีเดียวอีกทีเดียวไอ้หมูไอ้หมูมันข้างมันเรียกโลมาอีกแล้วมันเรียกโลมาอีกแล้ว เหลือตัวเดียวบัมแจ็ค ไม่สิทธิ์แรงจริงที่เอาน้องมอร์แกนมา ของดี very good โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยอย่าเพิ่ง stage ถัดไปเหนื่อยเหลือเกิน stage สามคุณผู้ชมเลเวลยี่สิบหกเอาไว้ก่อนเลย มึงกะกูเอาไว้ก่อนเลย จริงๆกิมมิกเกมยังมีเยอะนะคุณผู้ชมเนี่ยโรงงานช่างเนี่ยนะครับผมเราสามารถตีบวกได้ด้วยนะโรงงานตีเหล็กสมบัติโบราณนะครับโรงตีเหล็กเนี่ยไว้ซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์แต่ว่าเราต้องเล่นผ่านด่านก่อนค่ายฝึกอัศวินเราส่งอัศวินไปฝึกและรับของ item ได้มีระบบตลาดด้วยอ่าอันนี้แจ่มตัวเกมค่อนข้างเล่นง่ายคุณผู้ชมนะครับและภาพสวยมากไม่ว่าจะเล่นใน พี ซี นะครับผมหรือว่าจะเล่นในมือถือนะคุณผู้ชมนะลงทะเบียนลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับตอนนี้เนี่ยทางเกมเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วนะครับผมดูดิรับของรางวัลไปตั๋วอัญเชิญไรอัพสิบชิ้นนะครับพลังงานห้าสิบชิ้นครับโกอีก หนึ่งหมื่น คุณผู้ชมและมีของรางวัลเพิ่มเติมได้อีกสองร้อยคริสตัลนะครับผมถ้าเราลงทะเบียนอีเมลเอาไว้นะครับไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดเกมแม่งสนุกจริงๆนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างกดเลยนะครับผมมาหวดกันนะครับ King Arthur Legends Rise
ค่ะ
ฮัลโหลที่รักเกมแม่งโคตรมันมันมากเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาจะขึ้นไปนอนแล้ว
นะคะ
ใช่
สักพักหรืออีกนานเลย
ไม่ไม่ไม่นานไม่นานแป๊บเดียวเขาจะขึ้นไปนอนแล้ว
งั้นเขาไปนอนละ
เอา เอาเอาเอาชิบชิบชิบหายแล้ว <laughs> ขอบคุณมากครับเจอกันครับ